วันนี้นะคะโซอี้มาฟอกสีฟันที่ Pun Smile Dental Clinic แถวศรีนครินทร์ค่ะ ถ้าเกิดใครอยู่แถวนี้ก็แวะมาได้นะคะ เพราะโซอี้อยากมีฟันขาวเวลายิ้มสวยเนี่ยเราเห็นฟันขาวๆของเราเราก็จะมั่นใจมากขึ้นค่ะ อย่างแรกเลยที่คลินิกนี้นะคะเขาก็มีการให้เราเนี่ย check up เอ็กซเรย์ฟันเพื่อจะได้ตรวจสุขภาพฟันของเรานะ ตรวจสุขภาพปากของเราทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะได้รู้ว่าเราเนี่ยมีสุขภาพเป็นไงบ้าง บางคนอาจจะมีฟันผุนะคะ ฟันคุดนะคะ ฟันเกิดขึ้นไม่ตรงต่างๆ คุณหมอก็จะได้ปรับให้ ส่วนของโซอี้วันนี้ก็เจอว่าแบบคอฟันมีสึกนะสองซี่นะคะ แล้วก็มีเหงือกร่นด้วยนะคะ คุณหมอก็จะได้อุดรักษาให้เรานะคะ แล้วก็มีการฟอกสีฟันใช้เวลาไม่นานค่ะ ประมาณ สี่สิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ก็มีการเทียบสีฟันด้วยทำให้เราได้รู้เลยค่ะว่า เอ๊ะฟันก่อนทำแล้วก็หลังทำเนี่ยสีฟันแตกต่างกันยังไง คุณหมอมือเบามากนะคะ ออกมาก็ยิ้มสวยแบบนี้เลยค่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの
และถ้าเกิดใครอยู่แถวนี้นะคะศรีนครินทร์นะอย่าลืมมา Pun Smile Dental Clinic ค่ะ
なくたって忘れないで。